สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำวิธีการสร้างตัวอักษรนะครับ ด้วย AI ที่สวยงามและก็แปลกหูแปลกแนวมาก ๆ เลยนะครับ วิธีการนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ ชื่อว่า Firefly นะครับ adobe.com นะครับ firefly.adobe.com นะครับ เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีของ Adobe นี่ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google เข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรามาเลือกภาพนี้เลยครับ Text Effect นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Generate ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็คลิกที่ภาพใหญ่ก่อนก็ได้แบบนี้นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีตัวอย่าง Text นะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นตัวอย่างของ Text ที่นะครับมีการใช้คำสั่ง prompt นะครับสร้างรูปแบบของ Text ขึ้นมาเรียบร้อยนี่นะครับสมมติว่าอยากได้ภาพที่มีตัวหนังสือและข้างในเป็นเกล็ดงูหรือเปล่านี่ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เราก็นะครับคลิกเข้าไปที่ try prompt นะครับคลิกเข้าไปที่ try prompt แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีคำว่า Firefly นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็น prompt เนี่ยตัวนี้จะเป็น prompt ที่สร้างรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็แค่มาเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ ว่าเราอยากให้มันแสดงข้อความคำว่าอะไรนะครับ เช่นเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า snake อย่างเงี้ยนะครับ ก็ S N A K E อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้น AI ก็จะทำการนะครับสร้าง text นะครับที่ตรงกับชื่อนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นคำนี้เลยเห็นไหมครับ และยังสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับตัวอย่างตามนี้ได้อีกนะครับ ว่าอยากได้แบบ flower snake dip food อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รูปแบบ text effect นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม่มีส่วนที่ล้นออกมาเนาะนะครับ เป็นแบบเหนียวแน่นนะครับ medium นะครับ หรือ loose นะครับ เราก็ลองคลิกดูนะครับ ว่าเราชอบแบบไหน ก็มีรูปแบบตัวอักษรนะครับ รูปแบบตัวอักษรแต่ละแบบนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรได้นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ ภาษาไทยก็ยังไม่รองรับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นพื้นหลังตัวนี้จะเป็นพื้นหลังนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังตัวนี้ได้เลยนะครับ จะเอาสีพื้นหลังเป็นสีอะไรนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรานะครับอยากจะนะครับลองสร้างเป็นภาษาไทยทำยังไงเดี๋ยวผมจะลองขอเปลี่ยนนะครับ พื้นหลังนะครับ หรือว่าตัวที่สร้างเช็คสวยๆก่อนนะครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างกันก่อนเนาะนะครับ ว่าเราอยากได้เป็นแบบไหนนะครับอยากได้แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็พิมพ์นะครับ try prompt เข้าไป คลิก try prompt เข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นข้อความตรงนี้เราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ เช่นนะครับ พิมพ์คำว่านะครับ อะไรดีเนี่ย ช็อกโกแลตหรือเปล่าหรือว่า ทำเป็นขนมเค้กก็ยังได้เนาะสมมติว่าผมจะพิมพ์คำว่าเค้ก เป็นคำว่าเค้กเป็นภาษาไทยนะครับ เนี่ยมันก็จะได้ฟอนต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับเค้กนะครับ จากนั้นนะครับพื้นหลังเนี่ยนะครับพื้นหลังก็เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนสีได้เห็นไหมครับนี่เป็นสีดำสมมุตินะครับเป็นคำว่าเค้ก จากนั้นเรายังมาเลือกรูปแบบนะของฟอนต์ได้อีก4แบบข้างล่างนี้นะครับ เช่นตอนนี้มันเลือกแบบที่1เรามาเลือกแบบที่2นี่นะครับ พอเลือกแบบที่2เสร็จนะครับก็จะโชว์ตัวอย่างฟอนต์แบบที่2ขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการนะครับส่วนที่มันเกินออกมาแบบนี้นะครับ ถ้า loose ยิ่งเยอะนะครับตัวนี้นะยิ่งเกินออกมาเยอะนะครับ ลองดูซินะครับภาพที่ได้จะเป็นยังไงเนี่ยครับมันจะแตกกระจายออกมาเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเราอยากได้แบบตัวหนังสือ เข้มๆเดียวๆเลยไม่ต้องมีพวกนี้กระจายออกมาเนี่ยก็ใช้ตัวไทนะครับเหนียวแน่นตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้เลย นะครับมันจะได้ฟอนต์ เฉพาะฟอนต์อย่างเดียวแบบนี้เลยเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะครับ จากนั้นถ้าเราไม่อยากได้นะครับถ้าเราไม่อยากได้พื้นหลังนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ให้เป็นโปร่งใสได้เนี่ยเลือกตัวนี้ก็จะเป็นภาพโปร่งใสนะครับ จากนั้นนะครับถ้าต้องการนำไปใช้งานนะครับเราก็ทำได้อยู่2วิธีก็คือ1นะครับดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด2คลิกที่3จุดนี้นะครับอาจจะ Copy นะครับไปใช้งานต่อได้เลยเช่นอยากจะ Copy ไปวางไว้ในไปวางที่ PowerPoint อย่างเงี้ยก็คลิก Copy นะครับเปิด PowerPoint ขึ้นมานะ จากนั้นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับผมก็ลองเอามาแต่งเล่นดูเนาะนะครับก็ได้หลายแบบนี่ครับแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ที่ prompt นะครับอยู่ที่ prompt ว่าเราใส่ prompt ว่าอะไรนะครับ นะครับหรือว่าเราทำแบบดอกไม้เงี้ยเราก็ไปหาพื้นหลังมาใส่ก็ใส่ตัวหนังสือเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผม Copy มาแล้วนะครับผมก็จะคลิกขวาวางนะครับ แต่ทีนี้ เราจะได้ของแถมมาทุกครั้งที่วางก็คือหรือว่าโหลดนะครับเราจะได้ตัวนี้มุมซ้ายล่างเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการตัวนี้มันก็มีเทคนิคอยู่นะครับอย่างเช่นเอามาวางใน PowerPoint เสร็จก็ crop นะครับ crop ตรงนี้นะครับเนี่ย crop ออกไปเลย นี่ครับ crop เอาเฉพาะ ฟอนต์อย่างเดียว แบบนี้เลยนะครับง่ายง่ายสุดละนะครับ นะแล้วเราค่อยไปหาพื้นหลังนะครับ พื้นหลังเราอาจจะไปใช้นะครับ โปรแกรม Freepik ก็ได้นะครับ freepik.com ตัวนี้นะครับก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยไป search หา background เนาะนะครับ back นะครับ GROUND นะครับ background แล้วก็ระบุได้ว่าเราอยากได้ background แบบไหน นะครับ เช่น background แบบ dark มืดๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลอง search ดูนะครับ เราก็กด enter ค้นหา นี่นะครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้มาเห็นไหมครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ พอเราได้นะครับ ภาพตัวอย่าง background มาแล้วนะครับสมมติผมสนใจตัวนี้นะครับ ก็ลอง Copy เลย คลิกขวาคัดลอกเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาวางใน PowerPoint ดูนี่นะครับ จากนั้นก็นะครับ ถ้าอยากรักษาอัตราส่วนก็ต้องกด Shift แช่ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ดึงไปแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ส่วนเกินเราค่อยไปที่รูปแบบรูปภาพครอบตัดนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินทิ้งไป นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ย้ายไปข้างหลังครับ ย้ายไปข้างหลังสุดนี่นะฮะ เราก็จะได้นะครับตัวหนังสือนะครับเด่นชัดขึ้นมานะครับ แบบนี้เลย แล้วถ้าเราอยากเพิ่มเติมเข้าไปอีกใน PowerPoint สมมติว่าถ้า วางใน PowerPoint นะครับ มันก็ยังมีลูกเล่นอยู่นะครับเช่นพวกเอฟเฟกต์รูปภาพนี่เห็นไหมครับ สามารถที่จะใส่เงานะครับ ใส่เงานั่นนี่นะครับทำให้ฟอนต์เนี่ยนะครับ โดดเด่นขึ้นมาอีกเพิ่มเติมก็ได้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็ลองไปตกแต่งเล่นเพิ่มเติมดูนะครับ หรือว่าใส่เรืองแสงเข้าไปให้กับตัวหนังสือ นี่นะครับก็จะมีเรืองแสงนะครับ นี่ตัวหนังสือออกแสงนะครับก็จะทำให้ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่เราอยากจะดีไซน์อะไรนั้นนะครับ ก็อยู่ที่นะครับ prompt นะครับของฟอนต์ตัวนั้นนะครับฟอนต์ของตัวหนังสือที่เราสนใจนะครับ ตัวนี้นี่คือตัว prompt หรือเราลองจะ พิมพ์ prompt เองก็ได้ นะครับ แล้วเราก็ลอง ส่งออกก็คือ generate ออกมานะครับ แล้วก็ลองเลือกนะครับ ลองเลือกข้อความนะครับ ว่าตัวไหนมันน่าสนใจนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่าครูอภิวัฒน์อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะเอาไปใช้ตกแต่งในงานของเรา นะครับ ครูอภิวัฒน์อย่างนี้นะครับ นี่ครับเราก็จะได้ตัวหนังสือลักษณะนี้ นี่นะครับ สวยงามครับ แต่ถ้าเราไม่อยากได้แบบตัว Shiny Gold Liquid Drip นี่นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนแบบอื่นก็ได้นะครับ เช่น อภิวัฒน์แบบดอกไม้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลอง เลือก prompt ตัวนี้ดูก็ได้ นี่นะครับ มันก็จะออกมาแนวนี้ นะครับนะหรือ prompt แบบอื่นนะครับ bread toast นะครับ แบบ ขนมปังหรือเปล่า bread toast เครื่องอบขนมปังอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะฮะ นี่นะครับมันก็มีหลายแบบนะครับมีหลายแบบนะเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง prompt เนาะ นะครับหรือเราจะไปเลือกตรง view all นะครับ view all นี่ก็จะมีให้เราเลือก แต่ละ prompt ได้เลยนะครับแล้วก็ไปดู ชื่อ prompt นะครับเช่นโดนัทไอศครีมนะครับพาสต้าพวกนี้นะครับ metallic นี่นะครับก็จะมีสวยๆนะครับเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับอยู่ที่เราออกแบบอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำเสร็จเนี่ยเราจะนำออกไปใช้งานนะครับก็ ดาวน์โหลดเลยก็ได้นี่ก็สวยเห็นไหมครับนี่นะครับแต่ถ้าผมทำงานอยู่ใน PowerPoint นะครับทีนี้มันจะมีตัวนี้นะครับเนี่ย แนะนำนิดนึงก็ได้นะครับ Copy นะครับดูนะครับจะมาวางให้ดูนะครับส่วนตัวนี้ผมจะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนข้อความแล้วเป็นครูอภิวัฒน์นะฮะ นี่ครับ นี่ครับต่อให้เรา crop ตรงนี้ นะต่อให้เรา crop ตรงนี้ยังไงก็ยังโดนอยู่นะครับยังโดนตัวนี้นะครับมันจะไปตัดสระอูอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ crop ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับถ้าเรา crop ตัวนี้มันก็ยังมีมุมซ้ายนะครับยังเหลืออยู่เห็นไหมครับถ้าเรา crop หมดสระอูเราก็จะหาย นะครับตรงนี้ทำยังไงเทคนิคโอเคนะครับจะบอกเทคนิค นะครับใครดูไม่จบไม่ได้เทคนิคนี้เลย <laughs> นะครับวิธีการนะครับก็คือ ให้พิมพ์คำข้างหน้านี้อะไรก็ได้สักหนึ่งตัวเพิ่มเข้าไปจะเป็นตัวเดียวกันหรือกอไก่หรืออะไรก็ได้แบบนี้ครับ ให้สร้างเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว นะครับให้สร้างตัวอักษร เพิ่มเติมจากที่เราต้องการนะเราต้องการครูอภิวัฒน์แต่ตัวนี้เราไม่ต้องการเดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับเพื่อเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงนะครับเนี่ยผมก็จะ Copy เลย นะ Copy นะครับหรือใครจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอามาวางใน PowerPoint ครับ เอาละนะฮะ เสร็จแล้วเทคนิคก็คือทำไงครับเนี่ยผมก็ครอปตัดเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ผมตัดทั้งตัวเลย เนี่ยผมตัดทั้งตัวทิ้งไปเลยครับแบบนี้เลย นี่ไงครับเทคนิคอยู่ตรงนี้ครับนี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไปลองใช้วิธีการทำกราฟิกแบบนี้ดูนะครับรับรองสวยแล้วก็ว้าวมากๆเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ